สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ชาว YouTube นะครับที่น่ารักทุกท่านนะครับมื้อนี้นะครับ เหมือนเอ่อเช่นเก่านะครับ เช่นเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องนะมื้อนี้นะครับมา เฮ็ดงานนะครับเฮ็ดงานหมองแบบก่อสร้างนะครับพี่น้อง นะครับ นะครับมื้อนี้นะครับแต่ เป็นเสาร์นะครับเสาร์วันอาทิตย์นะครับพี่น้อง หมอกนี่ยังลงหนาตึบเลยนะครับพี่น้องนะ นะครับ มองเล็กมองหยังเหมือนเดิมแหละครับพี่น้องนะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังนะครับมื้อนี้ นะครับ ตอนนี้นะครับเวลานะครับเจ็ดโมงนะครับสิบห้านาทีนะครับณประเทศเกาหลีนะครับพี่น้อง นะครับ แปดโมงนะครับตอนนี้แปดโมงมันยังไม่หมดนะครับหมอกยังหนาตึบอยู่นะครับเหมือนเดิมนะครับ ผิงไฟแล้วนะครับ หนึ่งชั่วโมง ครับยังลงงานไม่ได้ แรกนะครับพี่น้อง <laughs> คัด คัดอันนี้นะครับพี่น้อง <laughs> คัดเหล็ก มันจะมีอันสั้น อันสั้นกับอันยาวนะครับ <laughs> ไหนอันสั้น นี่ครับอันยาว นั่งคัดนะครับ
ตลกตลก
งานของหวานนะครับตอนเช้านะครับ ตอนบ่ายค่อยว่ากันไหมนะครับ
ข้าวก่อน
เอองานงานที่สองนะครับนี่งานที่แรกคัดเหล็กกันนะครับ คัดเหล็กไอ้นั่นลงใส่หันหาสิบโตนะครับ พร้อมส่งนะครับ เคอรี่นะครับ พร้อมส่งไปยังใส่งานก่อสร้าง ครับ นะครับหลัง หลังจากขั้นนะครับเพิ่นก็ให้เลี้ยงเหล็กตัวนี้นะครับ ให้เอาแบบแบบแบบตัวนี้มันครับสิบตัวนะครับพี่น้อง เราก็ไปเลี้ยงเหล็กแป๊บตรงนั้นนะครับ นะครับ เลี้ยงเหล็กแป๊บตรงนั้นเสร็จกะ นะครับ แล้วก็มาเลี้ยงตัวนี้นะครับพี่น้อง เลี้ยงเหล็กตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับเลี้ยงเหล็กตัวนี้นะครับ เพิ่นไปหาซื้อเงี้ยนะครับซื้อขนมปังมาปั่นกินจากกินข้าวเที่ยงแล้วนะครับเพิ่นก็จะให้นะครับขนแบบเหล็กตัวนี้นะครับพี่น้องนะ นะครับ สี่สิบตัวนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับสี่สิบตัวนะครับตอนนี้ได้แล้วยี่สิบนะครับ เพิ่นก็จะให้ขนมาไว้นะครับขนมาไว้ถ่าเอาขึ้นรถนะครับพี่น้องนี่ก็ขนนี่ก็เฮ็ดแล้วนะครับตอนนี้เพิ่นเอารถยกลงมาเองนะครับตัวนี้ โฟล์คลิฟต์ยกลงมาเองนะครับแล้ว สิเอาเขาไปใส่งานนะครับ ใส่งาน ยังไงครับพี่น้องมือนี่ เออ เล่นของใหญ่เล่นของใหญ่ เพื่อจะได้เงินเขาเด้อแม่เอ้ย นะครับ โอ้ยเฮ็ดหยังก็แล้วแล้วครับเลี้ยงมะเหล็กตัวนี้แยกเหล็กตัวนี้ก็แล้วแล้ว จักสิเฮ็ดหยังอีกบาดนี้เฮางัดเหล็กนะครับ งัดเหล็กงัดหยังไปครับบ่มีเวียก รถบ่ทันได้มาเอาของนะครับพี่น้อง ขณะนี้ก็เวลาประมาณ ประมาณประมาณนะครับบ่ายสอง บ่ายสองสามสิบนะครับ สามสิบสามสิบเอ็ด นะครับ โอ้ เล่นของหนักอยู่ครับมือนี่พี่น้องนี่ก็สี่โมงพอดีครับเลิกนะครับ แถมนะครับค่ายา ค่ายาหมื่นหนึ่ง ไปหายามาเข่า นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเออ สั้นๆครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับขั้นจะไปเฮ็ดงานสวนนะครับเดี๋ยวสีลงให้เบิ่งนะครับพี่น้องงานสวน หน้าสิเริ่มมีงานสวนแล้วครับพี่น้อง นะครับ เริ่มมีงานสวนแล้วนะครับอาทิตย์หน้าอากาศเริ่มอุ่นขึ้นแต่ว่ามื้อนี้ยังหนาวอยู่สำหรับคลิปนี้ผมหนุ่มสกลคนสว่างต่างแดน นะครับ ขอลากันเพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ